สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ วันนี้มาดูเรื่องของอินเวอร์เตอร์ครับ ตัวนี้เป็นเป็น Off Grid นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ของ Maxsky นะครับ เป็น Off Grid เป็น Switching High Volt นะครับ รองรับแบตเตอรี่ที่เป็นระบบ สี่สิบแปด นะครับ ก็คือแรงดันตั้งแต่ สี่สิบ จนถึง หกสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้มี MPPT Charge Built-in มาในตัวนะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ ตัวเครื่องมีความยาวอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็มีความลึกอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ จริงๆผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้น่าจะหลายเดือนแล้วแหละนะครับ แต่พอดีก็เดี๋ยวลงซ้ำอีกนะครับ มา สิบเอ็ด เค นะครับ เราจะมีสอง สองรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่สามารถขนานเครื่องได้นะครับ แล้วก็อีกโมเดลหนึ่งที่เป็นโมเดลที่ขึ้นต้นด้วยตัว M ตัวนั้นจะสามารถขนานเครื่องได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่อัปเกรดมาตัวเดิมก่อนหน้ามันจะไม่รองรับ Wi-Fi นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่มี Wi-Fi มาแล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อดูออนไลน์ผ่านมือถือได้นะครับ Accessory ที่มาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอ็ม จี โฟร์ สอง คู่นะครับ มี Wi-Fi มานะครับ เป็นเสา เป็นเสาสัญญาณนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เขียนว่า Wi-Fi แล้วเราดึงสติ๊กเกอร์ตรงนี้ออกแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ อ่า สักครู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของโซลาร์เซลล์นะครับแล้วจะเขียนว่า Solar Input หนึ่ง Input สอง ก็คือมันมี สอง string นะครับ สอง MPPT นะครับสำหรับตัว Inverter ตัวนี้มีช่อง AC Input นะครับ แล้วก็เป็นช่อง Output Output จะมี สอง ช่องก็คือเป็นเป็น Output หลักแล้วก็ Output สำรองนะครับเขียนว่า Main Out แล้วก็ Second Out นะครับ ตัวนี้ อาร์ เอส สี่แปดห้า ก็คือต่อต่อกับแบตเตอรี่นะครับ กรณีที่เป็นแบตลิเธียมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแบตต่อสายแบตเตอรี่เข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคนะครับของของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ จะมีเป็นคู่มือมานะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้จะรองรับไฟจากแผงนะครับ คือ power input จากแผงสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์นะครับสอง string ก็ string ละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ string ละ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็รับโวลต์ DC จากแผงนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบ จนถึง ห้าร้อย โวลต์นะครับ วี โอ ซี สูงสุดที่ ห้าร้อย นะครับ มี MPPT built in มาที่ สองร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ มี AC ชาร์จมาด้วยนะครับ AC ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ DC ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ละ string นะครับ รองรับกระแสสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด แอมป์ รุ่นนี้สามารถดูออนไลน์นะครับ ดูค่าพลังงานผ่านมือถือได้โดยใช้แอป อี เอส เอส Smart นะครับผม อันนี้จะเป็นสเปคข้างเครื่องแบบนี้ กรณีที่ดูออนไลน์ผ่านมือถือมันก็จะให้เราสแกนนะครับ serial number หรือ คิว อาร์ code ของตัว Wi-Fi ตรงนี้นะครับ สแกนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสเปคข้างเครื่องนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้แหละนะครับ เหมือนกันนะครับ อันเดียวกันนะครับ ตัวข้างฝั่งนี้จะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ในตัวเครื่องจะมีพัดลมสองตัวนะครับ ช่วยระบายระบายความร้อนให้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการต่อแผงนะครับ อันนี้เขาจะระบุมาอยู่นะครับ ถ้าเราซื้อตัวอินเวอร์เตอร์ไปเราเปิดดูคู่มือก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ข้างบนนี้จะเป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้จะเป็นแผง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งปัจจุบันจะเป็นแผง ห้าร้อยห้าสิบ ละนะครับ ถ้าแผง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับเขาจะเริ่มต้นได้ต่ำสุดที่ สาม แผงนะครับ สูงสุดที่ เก้า แผงคืออนุกรมกันนะครับผม แล้วก็อันนี้คือแต่ละ string นะครับผม นี่คือแต่ละ string นะครับ มันมี สอง string แล้วก็ แยกกันนะครับ ก็ลองลองดูแผงเป็นหลักก็วัตต์เป็นหลักนะครับว่า power input เขารับได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ string หนึ่ง string ละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ลองบวกลบคูณหารกันดูนะครับว่าใช้ประมาณไหน แต่โดยปกติจะไปใส่กันอยู่ประมาณ สิบถึงสิบหก แผงนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ อนุกรม string ละ เก้า แผง string ละ แปด แผงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้การตั้งค่านะครับมันจะไม่เหมือน switching high volt รุ่นก่อนๆนะครับเขาจะแยกฟังก์ชันเป็นเป็น สี่ ฟังก์ชันนะครับสี่ฟังก์ชันนะครับดูจากตรงนี้นะครับจะมี เอฟ ศูนย์ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ อันนี้คือฟังก์ชันเข้าไปตั้งค่านะครับ เอฟ ศูนย์ เนี่ยจะเป็นโหมดของการตั้งค่าพารามิเตอร์อื่นนะครับ เอฟ หนึ่ง จะเป็นเรื่องของ เอ ซี นะครับ เอฟ สอง จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่พารามิเตอร์นะครับ เอฟ สาม ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าเรื่องของเวลานะครับ เอฟ สี่ จะเป็น setting system นะครับหลักๆที่เราใช้งานก็จะมีตัว เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม นะครับที่จะใช้กันหลักๆนะครับตั้งของเวลาแบตเตอรี่แล้วก็ เอ ซี output นะครับ ตัวนี้จะมีใน manual มีคู่มืออันนี้หน้าจอนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคือหน้าจอจากคู่มือเขาจะแสดงประมาณนี้นะครับเผื่อท่านใดกำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจสามารถทักติดต่อที่ Green Smart Tech ได้นะครับราคาขาย สองหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจะมี สอง โมเดลนะครับโมเดล M กับเป็นโมเดล อี เอ็ม ตัวนี้เป็นโมเดล อี เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับรุ่นที่ไม่สามารถขนานเครื่องได้แต่มี Wi-Fi นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับมีราคาขายส่งช่างนะครับมีราคาขายส่งร้านค้านะครับคลิปนี้รีวิวเป็นแนวทางเท่านี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ